กดติดตามและกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงตรงนี้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะพี่อีฟก็ตื่นนอนแล้วนะคะ สังเกตนะ ซึ่งใส่ฟันรีเทนเนอร์ ด้านบนแต่ด้านล่างไม่ใส่เพราะมันทำหักยังไม่ได้ไป หาหมอให้ทำใหม่นะคะ ผมก็แบบเนี้ยเพิ่งมัดรวบ แต่จริงๆแล้วอะคือพี่อีฟไม่ได้ตื่นนอนอะพี่อีฟยังไม่นอนเลย เพราะว่า ปรับเวลาไม่ได้ค่ะ แล้ววันนี้คือต้องไปถ่ายคลิปน้องข้าวน้องเค้ก เปิดเทอมวันแรก ซึ่งต้องตื่นแต่เช้ามากแล้วพี่นอนปกติพี่นอนตี 3อะค่ะ พี่ดูหนังแบบ นอนดึกอะนอนดึกมากแล้ววันนี้คือแบบมันต้อง ตื่นแต่เช้าไงแล้วก็คือรันไม่ได้เพราะว่าไม่นอนตี 3ไงก็คือนอนไม่หลับเลยทีนี้ ก็เลยแบบว่าวันนี้ก็นั่นแหละก็ไม่ได้นอนนะคะ แต่ต้องขับรถไป รับข้าวเค้กนะคะ โอเคเดี๋ยวพี่จะไปอาบน้ำนะคะ พี่อีฟก็ลงมาแล้วนะคะกำลังจะขับรถไป นะประมาณนี้นะ ต้องใส่แขนยาวเพราะว่าคือไม่ได้นอนไงแล้วมันก็ต้องแบบรู้สึกว่าต้อง save อุณหภูมิร่างกายเอาไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะรถนะคะนี่ น้ำค้างมาแล้วแล้วบรรยากาศดีมากอ่ะ คือมันเย็นๆชุ่มชื้นนะเมื่อคืนฝนตกตลอดเลยอะค่ะโอเคค่ะ ตรงนี้ที่บอกว่าพี่ไม่ค่อยมารับข้าวเค้กบ่อยๆเพราะว่านี่นะคะ ก็คือมี เกาะสิ่งก่อสร้างก็คือ BTS เนาะด้านบนนะคะรถไฟฟ้าแล้วมันรถติดมากนะเขาก็จะแบบ กั้นเลนถนนเนี้ยแล้วก็สร้างก็คือยังไม่เสร็จนะอีกประมาณ2 ปีสร้างมาเกือบ10 ปีแล้วนะเนี่ย ก็ต้องเข้าใจเขานิดนึงนะถนนเพราะว่านี่มีเด็กนักเรียนนะคะมารอนี่รอขึ้นรถไปโรงเรียนค่ะ โอ้ my god เห็นไหมถนนมันก็แบบเนี้ย นี่เด็กก็ขึ้นรถสองแถวค่ะ นี่ถนนก็มองไม่ค่อยจะเห็นเลยอ่ะ นี่นะคะตอนนี้คือแถวหน้าบ้านน้องข้าวแล้วนะคะ รถติดมากปกตินะแต่วันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าเขาอาจจะรอให้ฝนหายตกก่อนค่อยปล่อยน้องๆหรือว่าคนอื่นก็อาจจะค่อยออกไปทำงานกันนะเนาะตอนนี้นะคะก็มารอน้องข้าวนะคะอยู่ที่ปั๊ม <laughs> จะพูดว่าวัดไม่ใช่ละอยู่ที่ปั๊มไม่อยากเดินเข้าไปรับในหมู่บ้านของข้าวนะเพราะว่าฝนมันตกนะคะใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะเป็นยังไงบ้างเปิดเทอมวันแรกในวันอังคารที่16พฤษภาคมปี60นะคะ <laughs> ฝนตกไหมที่บ้านฝนตกไหมหรือว่าแดดออกใครอาจจะพายุเข้าหรือยังไงปีว่าตก <laughs> ก็คอมเมนต์บอกพี่อีฟด้วยนะจ๊ะ อันนี้นะคะ <laughs> ข้าวนะคะมันจะมืดๆหน่อยนะเพราะพี่ถ่ายในรถนะเดี๋ยวเพิ่งกำลังจะออกไปเพราะว่าฝนเป็นไงมั่ง
ตกปล่อย
และนี่ก็คือเจ้าเค้กนะคะทุกคนหน้าตาสลืมสลือนะคะตอนนี้แค่ 6:51 น.มืดมากเลยอะมองไม่เห็นเลยเลยจริงๆนะ ข้าวยิ่งแบบผิวแบบขาวอยู่แล้วอะ ก็ไม่ต้องพูดถึงนะก็ขาวเข้าไปอีก คือมันมองอาจจะมองไม่เห็นนะอันนี้คือซอยวัดจันทร์นะแถวเพชรเกษมอะจะบอกว่าเป็นซอยที่แบบพี่ว่าที่สุดแล้วล่ะตั้งแต่พี่เกิดมา <laughs> ก็ไม่ขนาดนั้นคือมันแออัดมากนะแต่ตอนนี้คือไม่ค่อยแออัดแล้วเพราะว่าเลยต้นกลางซอยมาแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะข้าวกับเค้กนะคะนี่นะคะ คือข้าวอ่ะโรงเรียนอยู่ตรงนู้นแต่ว่าวันนี้จะให้ไปส่งเค้กก่อนนะได้โอเคไหม แล้วคือฝนมันตกนะพี่ต้องใส่หมวกนะคะพี่ไม่ชอบใส่หมวกเลยนะเพราะว่าเดินสะดุดนะอันนี้เค้กนะคะ ขึ้นปอะไรคะ
ป.5
ป.5 นะคะต้อง
ต้องไปซื้อโบติด
ประเด็นน่ะต้องซื้อโบติดตรงนี้ด้วยแล้วประเด็นน่ะคือต้องรีบไปนะเพราะว่า
ไปจองที่นั่ง
ไปจองที่นั่งเดี๋ยวมันจะไม่ทันเพื่อนเขานั่งตอนหลังๆเค้กบอกอย่างเงี้ยนะก็ต้องรีบไปค่ะไป ก็คือตอนนี้นะพี่ก็จะให้น้องนะคะจอดรถไว้ที่วัดแล้วก็ต้องเดินไปส่งน้องที่โรงเรียนนะคะไปดูนะว่าข้างทางตอนเช้ามียังไงมาอะไรบ้าง ตรงนี้นะคะมันก็จะมีโจ๊กขายนะ ถนนมันลื่นมากนะโอ้เปิดเทอมวันแรกที่วุ่นวายมาก ก็ตอนนี้นะคะถึงโรงเรียนแล้วนะแต่ว่าต้องรีบขึ้นห้องเพราะว่าเค้กบอกว่าเดี๋ยวมันจะไม่ได้ที่นั่งที่ดีที่สุด <laughs> ตอนนี้นะคะเค้กก็ขึ้นไปอยู่นะ ถอดรองเท้าด้วยนะคะนี่คือไม่ใช่อะไรนะกากขึ้นตรงนี้ล้อเล่นแป้
แป้ง
ง ใครเขาบอกให้ถักผมเปียไปโรงเรียนแล้วเหรออันนี้นะคะพี่ข้าวต้องรอน้องเค้กเอากระเป๋าขึ้นไปอยู่บนห้องเรียนอยู่นะ อยู่ป.5/1 นะคะน้องเค้กนี่นั่นไงน้องเค้ก พี่ข้าวนะก็คือขึ้นป.2 นะคะ
มสอง
ม.2 แล้วนะคะขึ้นม.2 แล้วก็นี่ผมนะคะมีกฎระเบียบใหม่ว่าต้องถักเปียนะคะไปโรงเรียนตลอดนะ น้องข้าวถักเองใช่ไหม ครั้งแรกนะ
ไม่ได้
วันนี้วันครั้งที่สองเพราะว่าเปิดเทอมวันที่2ใช่ป่ะข้าว แต่ว่ามาถ่ายคลิปพร้อมกันแล้วก็นี่ก็ชุดนะน้องข้าวก็ใส่ถูกระเบียบนะคะถูกระเบียบไหม
ถูก
กระโปรงยาว ก็ถูกระเบียบอะแล้วก็ถุงเท้าหนาๆ
มันหนาวมาก
<laughs> แล้วหันหลังก่อนหันหลังก่อน นี่กระเป๋านะคะ เรามาดูกันแล้วกระเป๋าข้าวมีอะไรบ้างนะเข้ามาเลยเข้ามาเลย ตรงนี้เราเปิดอย่างนี้แหละเพราะว่าฝนมันตกนะก็มีหนังสืออะไรบ้างข้าว
จัดตารางสอนมา
มีวิชาอะไรบ้างวันนี้
หลาย
มีคณิตมีอังกฤษนะคะ นี้มีอะไรอ่ะ วรรณคดีและวรรณกรรม อันนี้สังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรมแล้วก็ หลักภาษาและการใช้ภาษาไทยนะคะอันนี้เรียบร้อยกระเป๋าของน้องข้าวกระเป๋าโรงเรียนปะ
ใช่
กระเป๋าโรงเรียนนะคะอันนี้ อ๋อมีเขียนชื่อนะคะกลัวแบบว่าเข้าห้องน้ำแล้วก็แบบมีคนขโมยกระเป๋าข้าวไปดมนะคะปิยพรน้องข้าวนะคะอุปกรณ์การเรียนไม่มีอะไรเลยนะคะยืมเพื่อนเอา
มี อยู่ตรงนี้
อ๋อมีตรงนี้นะคะอุ้ยนี่นะคะอันนี้คือลิควิดนะคะสมัยใหม่นะคะดินสอปากกาปากกาแบบโบราณมากอ่ะเฮ้ยพี่ใช้
ไม่มันใช้ดีหนูก็เลยซื้อมา
เหรอพี่ใช้นั่นนะไม่ใช่ตัวนี้อ่ะดีกว่านี้
อันนี้ดี
เหรอคะ เดี๋ยวไปซื้อโบ นี่นะคะน้องเค้กอยู่ชั้นอะไรคะ
ชั้นที่2เนี่ย
ชั้น2ห้องอะไร
ห้อง1
ห้อง 5/1 แล้วที่นั่งตรงไหนคะเมื่อกี้รีบมากเลย
ได้ประมาณมันก็หลังๆอยู่อะ
แล้วที่หลังๆเหรอไม่ทันเหรอเนี่ย นี่เรารีบมาแล้วนะ อ่ะไปซื้อโบก่อนไปซื้อโบนะคะต้องติดโบตรงไหน
นี่สักคน
อ่ะไปสหกรณ์นะคะ นี่นะคะด้านในนี่คือสหกรณ์โรงเรียนนะคะนี่นะร้านสหกรณ์เคก็ต้องซื้อโบแล้วก็ต้องซื้อโบติดผมกับโบติดปกเสื้อนะเดี๋ยวดูกันนะว่าจะเห็นเป็นโบอะไรมาบ้าง วันนี้เด็กแบบเยอะมากนะ เยอะกว่ามดที่บ้านพี่อีก ทุกคนน่ารักหมดเลยนะคะหน้าตาแบบอยากเรียนหนังสือมากๆเลย อันนี้คือโรงเรียนจันเล็กนะคะจันบัณฑิตถารามก็เป็นโรงเรียนที่พี่อีฟเคยเรียนนะแต่ว่าเมื่อก่อนนี้มันจะไม่มีตึกเยอะขนาดนี้นะต้นไม้จะเยอะกว่านี้นะคะตอนนี้คือแบบเขาขยายเป็นถึงม.3 แล้วอะตั้งแต่ป.อนุบาลถึงม.3 ก็เลยดูแออัดนิดนึงเนาะ เอาเพื่อน
อะไรพี่ม.2
หน้าเหมือนม.5 เนาะ <laughs> อ่ะเค้กออกมาแล้วนะ มานี่มานี่ตอนนี้นะคะ 7:30แล้วนะ 7:40ละ ก็ต้องเอาโบนะนี่คือโบอะไร
บวกป.5
โบป.5 แล้วโบป.6 มีปะ
มี
อ๋อคนละสีกันใช่ปะคือโบป.5 จะเป็นสีอย่างเงี้ยแล้วโบป.6 จะเป็นสีน้ำเงินเข้ม อ่ะติดให้น้องเค้กก่อนนะคะ นี่โอ้โหภาคภูมิใจในเกียรติยศมาก แล้วก็ต้องมีสัญลักษณ์ในการผูกโบนะคะขอให้น้องเค้กตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็คว้าที่หนึ่งมาครองให้ได้สักทีหนึ่ง แล้วก็ขอให้สวยอย่างนี้เหมือนเดิมทุกปีเลย มาเรียบร้อยแล้วนะคะสวยงามค่ะบ๊ายบายเค้ก <laughs> เค้กต้องขึ้นห้องแล้วตอนนี้นะก็คือต้องไปส่งข้าวแล้วจะ8 โมงแล้วเดี๋ยวจะไม่ทัน ก็เดี๋ยวข้าวนะคะจะเดินไปโรงเรียนเองนะคะแต่ว่าพี่จะไม่เดินไปส่งนะเพราะว่าฝนมันตกแล้วมันเดินลำบากมากเลยนะคะโอเคข้าวบ๊ายบายเพื่อนหน่อยบ๊ายบาย สังเกตดีๆนะจ๊ะสำหรับเด็กต่างจังหวัดนะคะเด็กกรุงเทพไม่ได้สวยหรูเลยนะจะบอกไว้ให้นั่นมองเข้าไปในรถเมล์สาย101นะคะไม่ใช่รถเมล์นั่งนะใครเห็นบ้างคือบางครั้งพี่ต้องยืนเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมงกว่าจะถึงจุดหมายนะคะเห็นไหมนี่ยังไม่แน่นเท่าไหร่นะถ้า8โมงหรือแบบไปแล้วใกล้8โมงแบบเฉียดๆจะแน่นมากนะตอนนี้ก็คือนี่ไงคือสภาพการจราจรพี่ยังไม่ได้ออกจากซอยเลยจ้ายังติดอยู่เลยนะเนี่ย <laughs> อันนี้คือตรงช่วงถนนบางแคนะคะหรือว่าเขตฝั่งธนนั่นเอง